WP Solar Cell นะครับ วันนี้ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้สำหรับเป็นวันหยุด นะครับ สุดสัปดาห์เนาะ อ่ะ วันนี้เราก็ ร้านเรายังทำงานอยู่นะครับ ไม่ได้หยุด นะครับ ร้านเรายังทำงานอยู่นะครับ วันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์ วันอาทิตย์ holiday ที่สดใส ขออวยพรให้ FC ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ สำหรับพาครอบครัวไปเที่ยวไปAmazing ต่างๆ ในสถานที่ต่างๆ ปลายฝนต้นหนาวใกล้เข้ามาแล้วครับ ก็คือเราจะมาเข้าเรื่องเนาะ วันนี้ผม จะนะครับมาแชร์ประสบการณ์ กับอินเวอร์เตอร์หลายๆรุ่น สำหรับ FC นะครับ FC ท่านใดได้รับชมคลิปนี้บอกเลยนะครับ เป็นการเสริมกำลังความรู้ได้อย่างมาก นะครับ ผมจะใส่รายละเอียดแบบจุกๆกันไปเลยนะครับ รุ่นนี้ นะครับเป็น FC ที่ติดตามผลงานของเราได้ส่งมานะครับ จากฝั่งเขตกทมนะครับ หรือเขตใกล้เคียง คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับ MOSFET เนี่ยอย่างเนี้ย MOSFET แตกระเบิดมาใช่ไหมครับ เนี่ยอย่างนี้ แตกระเบิดมา พูดง่ายๆว่า ทั้งฝั่ง output ทั้งฝั่ง input ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งฝั่งไอ้เนี้ยเนี่ย converter แล้วก็ฝั่ง output เนี่ย ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ช็อตหมด ประมาณว่าช็อตหมดเลยทั้งสองฝั่ง แล้วทีนี้มาดูตรงนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆครับ นี่ตรงนี้นะครับ มีรอยดำๆเป็น รอยไหม้มา อันนี้คือ R เป็น R shunt นั่นแหละ ค่า0 จุด พูดง่ายๆว่าแทนสายไฟก็เอาสายไฟแทนได้นะครับ บัดกรีเข้าหากันได้ หรือจะใช้ R ค่าต่ำๆอ่ะแบบแทบไม่มีโอห์มอ่ะ 0.2 0.5 โอห์มแทนได้เลยนะครับ อันนี้ขาดมาแล้วก็ภาค โหลดกระชากอ่ะพูดง่ายๆโหลดกระชากแล้วช็อตแล้วตีกลับ อันนี้ R 0 โอห์มขาด แล้วก็ MOSFET ช็อตไปนะครับ ทีนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ MOSFET หรือว่า ของ R ที่ขาด แต่ว่าปัญหามันอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ มาดูใกล้ๆครับ ผมจะให้ FC ดูใกล้ๆการ์ดสร้างสัญญาณ pure sine ตัวนี้มันไม่เหมือนใคร นะครับ ไม่เหมือนบอร์ด EGS นะผมจะให้ดูบอร์ด EGS 002 ครับ มาเทียบกัน อย่างนี้นะครับ อันนี้บอร์ด EGS ที่หาได้ทำท้องตลาดหาง่าย นะครับ มันเป็นตัวสร้างสัญญาณเหมือนกัน สร้างสัญญาณ pure sine เหมือนกันกับบอร์ดตัวนี้เลย แต่ตระกูล ECU MCU Microcontroller ตัวเนี้ย นะครับ เขาใช้ ST32 ก็คือพูดง่ายๆว่าตระกูล Arduino เป็น AVR ตระกูล AVR Arduino ส่วนตัวนี้มันเป็นของบริษัทของเขาเลยนะ EG8010 เป็นหัวใจตัวสร้างสัญญาณ pure sine FC หลายท่านอาจจะเข้าใจนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ มีความรู้ทางการตรวจซ่อมอินเวอร์เตอร์พื้นฐานมาแล้วจะเข้าใจนะครับ <coughs> และตัวนี้อย่างชิป IR 2113 ตัวนี้เนี่ย หาที่ไหนก็ได้มีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ สั่งได้ IR เป็น gate drive IC drive ไปขับ MOSFET ตัวใหญ่นี่แหละ ทีนี้ไอ้ตัวนี้ระเบิดมาเห็นไหมครับนี่สังเกตดูดีๆมันจะมีรูตรงนี้นี่หลุมเป็นหลุม พอ MOSFET ช็อตปุ๊บสองตัวเนี้ย ไอ้ตัวนี้ก็ระเบิดเลย ไดมันจะตีกลับมาหาไดไฟเป็นไฟ high volt 200 กว่าโวลต์นะครับ ไม่ใช่ว่าไฟต่ำๆนะ เป็นไฟ AC พอ MOSFET มันช็อตลัดวงจรใช่ไหมครับ ลัดวงจรปุ๊บ มันจะลัดวงจรขาหนึ่งขาสามปั๊บเมื่อไหร่ขากลางเมื่อไหร่ ขา drain กับขา gate เนี่ยลัดเข้าหากันปั๊บเมื่อไหร่เนี่ยกระแสไฟ200กว่าโวลต์ตีกลับมามาหาไดตัวนี้ทันที เนี่ยระเบิดมา ก็คือเรื่องของเรื่องไม่มีอะไร เนี่ยไม่มีอะไรต้องยกการ์ดเพราะเดินว่าถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนใช่ไหมครับ ยกการ์ดตัวนี้เปลี่ยนก็จบใช่ไหมครับ มาใส่ เนี่ยอยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ย แต่เผอิญว่าไม่มี ผมก็ได้โทรไปคุยกับเจ้าของเครื่อง เจ้าของเครื่องบอกว่า ผมก็แนะนำนะครับ ท่าน บอกว่าให้ต้องแปลงนะ ถ้าไม่แปลงเนี่ย ไม่มีทาง ที่จะเอากลับคืนมาได้เลย เพราะเครื่อง มันเป็นเครื่องรุ่นแบบคล้ายๆว่า ของตลาดนะครับ ของตลาด อินเวอร์เตอร์มันทำขึ้นมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยใหม่ใหม่ใหม่มาเรื่อยแต่อะไรตามมาเขาไม่ได้ทำ นะครับ ตรงนี้ เขาไม่ได้ทำการ์ดทำชิ้นส่วนพวกนี้ตามหลังมา ทีนี้ปัญหามันเลยเกิด ถ้าจะหาจริงๆอ่ะบางทีเป็นเดือน2 เดือนอย่างเงี้ย ก็คงไม่ไหวถูกไหมครับ ถ้าต่างประเทศเนี่ย เราไม่รู้ว่าโรงงานผลิตอยู่ที่ไหนด้วยซ้ำทีนี้ ถ้าเรานำเข้ามา หรือเราไปหาจริงๆอ่ะ search หาจริงๆอ่ะมันหาในเน็ตเนี่ย หรือเอาชิ้นส่วนหาอะไรตัวนี้มาเปลี่ยนเนี่ยก็ใช้เวลานานนะครับ เป็นเดือน ทีนี้ผมก็เลยแนะนำนะครับ เจ้าของเครื่องว่า ผมจะแปลงบอร์ด EGS 02 ตัวนี้ ใส่แทนให้นะ ทีนี้ผมจะโยงสาย jumper ขึ้นมาจากตัวบอร์ดนะครับ อย่างนี้นะครับ สาย jumper มันแบบไหน เดี๋ยวผมจะให้ FC ดู นี่นะครับ สาย jumper จะเป็นแบบนี้ คือเราจะโยงขึ้นมาจากตัวบอร์ด นะครับ จะโยงขึ้นมาจากตัว บอร์ดตัวเมนบอร์ดตัวนี้ นะครับ เพื่อแปลงเนี่ย เพื่อที่จะให้ หาอะไรไม่ได้เนาะคือเป็นการทดแทนนะพูดง่ายๆเป็นการทดแทนการ์ดตัวเดิมอะไรเดิมของเขาเนี่ย มันไม่มีอย่าง MOSFET พวกนี้เราหาได้นะครับ ยังหาได้นะครับ MOSFET หาได้หมด นะครับเบอร์แทนมีเยอะแยะบ้านเราอันนี้ก็ถือว่าใส่ตัว เมื่อวาน ที่ผมทำคลิปไว้ใช่ไหม เมื่อวานเนี่ยผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดไงวันนี้ทีมงานของ กองช่างของเรา ทีมงานก็บอกว่าพี่มันใส่ตัวใหญ่ได้นะเหมือนกับเครื่องที่เราแปลงก่อนหน้านี้ เนี่ยใส่ตัวใหญ่ได้ ใส่ตัวเล็กได้ตัวใหญ่ได้ตัวเล็กได้ตัวใหญ่ได้ เขาออกแบบมารองรับสำหรับ MOSFET <coughs> MOSFET ตัวใหญ่ครับใส่ได้เลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย จะไปใส่ได้เลยตัวใหญ่ตัวใหญ่ถามว่าตัวใหญ่ดีไหมดีครับตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ขึ้นก็ต้องมีการรับแอมป์รับกระแส การกระชากได้ดีขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ <coughs> เพราะว่าหน้าชิปมันใหญ่ ที่ตัวของเดิมของเขาดูสิครับ เนี่ยตัวเดิมของเขา มันค่อนข้างเล็กไง เดี๋ยวผมพอให้ดูตัวใหญ่เทียบดูกับตัวใหญ่เนาะ เดี๋ยวผมจะเทียบตัวใหญ่ให้ดู นี่ เราใส่ตัวใหญ่เข้าไป เห็นไหมครับมันต่างกันคนละเรื่องหน้าชิปข้างในมันใหญ่กว่าไงพื้นที่เขาเนี้ย ไอการอันนี้ดูชิปหน้าชิปนิดเดียวเองหน้าชิป การเคลือบสารซิลิคอนเห็นไหมครับ นี่อย่างนี้เนาะ ปั๊บ ใส่อย่างนี้นี่ใส่ได้เข้าพอดีเลย ตัวใหญ่สลับมาฝั่งนี้ ใส่ได้ ใส่ได้นะครับตัวใหญ่ใส่ได้ ผสมผสานกับตัวเล็กเอานะครับอันนี้เป็นการแปลงภาค converter แปลงเอาเนาะ ส่วนภาค output แล้วก็ใส่ MOSFET High Volt เข้าไป MOSFET IGBT อันนั้นไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาอยู่ที่การ์ดขับตัวนี้ ทีนี้เรามาดูการ์ดตัวนี้บ้างการสร้างสัญญาณพันเริ่มต้นเนี่ย มันเป็นยังไง จะเสียด้วยหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้เพราะว่ามีแต่ส่วนใหญ่การ์ด MCU ภาคเล็ก สร้างสัญญาณการ์ดเล็กตัวนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาครับไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ อันนี้ทีมงานวัดแล้วนะครับไม่ช็อตนะครับทรานซิสเตอร์ชิปขยายสัญญาณ4ตัวนี้ไม่ช็อต อ่ะผมจะมาเริ่ม วัดสัญญาณกันเลย สัญญาณ scope นะครับ ผมจะจิ้มขาที่ ขาแรกนะครับขาแรกขาที่1วัดขา gate ผมจะ on นะครับ FC มาดูพร้อมๆกับผมเลย วันนี้ผมจะมาใส่รายละเอียดเกี่ยวกับ อินเวอร์เตอร์ ลองติดสัญญาณมาแล้ว สัญญาณเริ่มขยับมา สัญญาณสวยนะครับ สัญญาณสวยนะครับ ตัวที่1นะครับ ตัวที่2ผมจะเริ่มเลยผมจะนับไปเลยนะครับ ตัวที่3ตัวที่4ทั้งหมดมี8ตัวนะครับตัวที่5ตัวที่6ตัวที่7ตัวที่8 จิ้มเข้าไปขา gate นะครับ ขา gate สัญญาณครบ อันนี้โล่งอกไปจุดหนึ่งละ สัญญาณครบนะครับ สัญญาณครบแล้วใส่ MOSFET ภาค converter ได้เลยนะครับ แล้วทีนี้พอเปิด on เครื่องก็จะมีไฟ เดี๋ยวผมปิดก่อน ไม่อันตรายหรอกแต่ว่าผมปิดไปก่อนนะ เดี๋ยวมือเราไปโดน แสดงว่าการ์ดตัวเล็กนี่ไม่มีปัญหา จัดสัญญาณได้ปกติ ทีนี้มีไฟ high volt มาแล้ว ทีนี้เราก็ทำการแปลงสัญญาณภาค output เนี่ยนะครับ ก็คือการ์ดตัวเนี้ย EGS 002 แปลงใส่ เดี๋ยวยังไงมารับชมคลิปต่อไปนะครับ EP ต่อไปเดี๋ยวเราแปลงก่อนให้ทีมงานแปลงก่อนเนาะ เดี๋ยว EP ต่อไปคือจบงาน เดี๋ยวอย่างไรก็ตามจบหรือไม่จบมาดูกัน <laughs> มารับชมกันอีกรอบครับผมครับ ขอบคุณ FC นะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้เรา ก็จะเห็นคลิปใหม่ๆนะครับ เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับสำหรับ FC มือใหม่ที่ท่านยังไม่มีพื้นฐานนะครับ วันนี้ผมใส่รายละเอียดมาเกี่ยวกับการวัดสัญญาณเนาะ เครื่องนี้อาการหนักนะครับ ถือว่าอาการหนัก ไม่มีอะไร ไม่มีการ์ดต้องแปลงเอานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันมาชมคลิปต่อไปครับ ครับ สวัสดีครับ